ตอนนี้ผมอยู่ในงานของรถซิ่งขึ้นตึกนะครับผมก็จัดโดยโตโยไทยครับผม
Taking off the head of any rapper with a crown. Taking them all down, let them all clown. Until I get a second, I make it evident now. Send them all out. Got a Navy man in mafia, we target everybody. Not everybody has a haven when they play me up a raven, taking everybody's head up on me, coming through and breaking everybody off. To a fragment, it's fresh and everybody getting chopped to do epitome, the epitome of perpetrated people with the realest on the mic, and I am diving in the fight and every night I think of winning, cause it's not another option like an auction. You can
ตอนนี้ก็อยู่บนชั้น 6 ของอาคารจอดรถ โฮมโปรที่แฟชั่นไอแลนด์รามอินทรานะครับผมรถซิ่งเนี่ย 4 ชั้นชั้นประมาณ100 คันก็ประมาณ 400 คันนะครับจุใจแน่นอน เดี๋ยวเราผมพาไปชมครับว่าวันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเดินดูด้วยกันครับ ไปเลยครับ
Knocked down, but never laid down. The homies stay round, get a plate now. With Hello World, A kind fellow sir. I'm in that work so hard, I'm on my way now. I'm killing everybody, dealing everybody on some everybody wanting cake, but nobody wanna bake, right?
ตอนนี้ก็อยู่ชั้น 6 กันนะครับ นี่ครับเป็นบูธของกรุงไทยนิสสันนะครับผมนี่ตัวใหม่ล่าสุดเลยนิสสัน 400Z นะครับผมแล้วก็เป็น GTR R35 T-Spec ก็เป็นรถที่ใหม่ขึ้นมาหน่อยแล้วนี่ครับเพิ่งมาเลย ใครที่อยู่บ้านว่างๆนะครับเป็นชอบรถซิ่งมาชมกันได้เลย ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะครับ แม่บ้านมีลูกหลานอยากมาเดินเล่นอยากมาดูอะไรกันก็มาได้เลยครับ ตอนนี้ก็รถติดอยู่ครับ คือรถเนี่ยจะทยอยขึ้นมาแต่ว่ายังขึ้นมากันไม่หมดนะครับผม ตอนนี้ก็จะรถติดหน่อย เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังไปครับ ตรงนี้น่าสนใจหน่อย เป็นรถที่เขาทำเลียนแบบในหนังของ The Fast and Furious นะครับผม นี่ครับ ทำมาได้เหมือนเลยทำมาได้สวยเหมือนในหนังเลย เรามาดูนะครับ อันนี้ก็ซูปราเหมือนของพระเอกในภาคหนึ่งเลยครับเนี่ย ก็เรียกว่ามีทุกแบบนะครับ แบบที่คุณคิดว่าจะไม่เจอก็มาเจอในงานนี้ก็ไม่ใช่แค่รถยนต์นะครับ มอไซค์ก็มีครับ คือรถที่มาโชว์เนี่ยเขาก็เอามาขายด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็มาซื้อได้เลย ราคาพิเศษไฟแนนซ์เนี่ย ในงานเนี่ยเขาก็มีมาอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดู S-Car กัน
She wanna ride with me. She wanna ride with me. 'Cause you know I get down, baby.
ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่เอนะครับ ก็เดี๋ยวให้มาช่วยดำเนินรายการจะได้มีสีสันมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดู S-Car กันครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ S-Car ทั้งหมด
เป็นพริตตี้จากเอสคาแล้วก็ชาวนากาโอกะ
นี่ก็จะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลย ยาวไปนี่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 
นี่ให้ดูก่อนนี่เป็นพริตตี้ของนากาโอกะ
ใช่ครับผม
ดูจากไซส์ก่อนดูจากไซส์เนาะ โอ้โห โอ้โห
นี่ครับ นี่ก็ 200 SX RX-7 R32 ก็มีครับ นี่คันนี้ เรียกว่าสภาพนี่สวยงามมากเลย ห้องเครื่อง รถในงานก็ส่วนมากจะเป็นรถที่ทำมาโชว์นะครับผม ไม่ใช่แค่รถญี่ปุ่นนะครับ รถยุโรปก็มี นี่ซุปเปอร์คาร์ ทุกอย่าง นี่ครับ ซิเวีย
ไป
เจอพี่เอพอดี
นี่สุดยอด
พี่เอแล้วก็
สวัสดีครับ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 
อีโก้แล้วก็พี่บอยนะครับเจ้าสำนัก
นี่สุดยอด สุดยอด top sales ของเอสคาชาวนากาวากะมีอะไรมา
S-Car
โอ้วันนี้มีมาเยอะครับ
ร่วมบ้าง
มีมาหลายคัน
ครับ
ครับ ก็นี่มีคันนี้ก็เป็น GTR ครับ Skyline R32
คือกว่าจะ restore มาได้ขนาดนี้นะครับมันต้องใช้ทั้งเวลาแล้วก็ความพยายามมากมายซึ่งทาง S-Car ก็ restore มาให้หมดแล้วมาวันนี้จบได้ขับเลยได้สนุกเลยคือทำให้หมดแล้ว
ครับ
คันนี้ขายนะ
ขายนี่ไงก็ถึงบอกว่าใคร มาเนี่ยพร้อมเลย
top sales ไหม top sales ไหม
นี่
ขายของตลอดเวลา
เรียกว่าเซลล์ทนไม่ไหวครับต้องบอกว่าขายนะครับ
ขายเท่าไหร่ครับ
ตั้งไว้6.2 ล้านครับ
ตั้งไว้6.2 ล้านนะครับแต่ลดได้ครับ6,150,000
ก็มีอะไรจะเกทับไหมครับ
ลดได้ครับลดได้เดี๋ยวเราก็มาต่อกันคันนี้ก็ขาย
อันนี้เก็บไว้
คันนี้ไม่ได้ขายครับคันนี้ไม่ได้ขาย
คันนี้ไม่ขายอ่ะ
คันนี้คนจีบเยอะมาก
อ๋อคนเจ็บเยอะมาก
คนจีบเยอะมากคันนี้
แต่ถ้าให้แล้ว10 ล้านก็หลุด
ก็ไปครับไปครับ5 ล้านก็ไปแล้วครับเอาไว้ตรงนี้ผมไปเลย
แต่ละคันของ S-Car ก็เรียกว่าการันตีคุณภาพนะครับ
You know how I ride hitting corners. The OGs in the hood try to warn us to watch out for these suckers when your wrist stay icy. On the dance floor, all the ladies like me. On the dance floor, all the ladies like me. On the dance floor, all the ladies like me.
นี่ครับนี่ก็เป็นบูธของรถเก่านะครับผม
เครื่องฮอนด้า
เห็นอย่างนี้นะหัวใจนี่เครื่อง K นะครับใช่เครื่อง
ไอ้นี่เคป่ะวะ
K ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับแต่ว่าบรรยากาศก็คึกคืนขึ้นเรื่อยๆแต่งานนี้นี่ถ้าดูๆนี่น่าจะหนักไปทางรถญี่ปุ่นนะเห็นนะ
ใช่
ส่วนมากจะเป็น
ก็
JDM
เฮ้ยแต่นี่ก็มีมินินะ
นี่ก็มีมินิ
โลตัสก็มี
นี่ครับตรงนี้ก็เป็นน่าจะเป็นรถแก๊งของ Honda นะครับ Honda ที่เป็นเขาเรียกว่า MPV พวกรถ
อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรเนี่ย
ฟรีด น่าจะเป็นฟรีดนะน่าจะเป็นฟรีดนะครับ
สีแม่งประหลาดดิ
มันแต่งจนแบบว่าเรียกว่า ไม่มีจุดที่จะเป็นของเดิมแล้วตรงนี้เราก็เดินมาถึงบูธของเจ้าภาพงานนะครับสปอนเซอร์หลักก็คือโตโยต้าครับผมก็ ยางคุณภาพครับจากประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับตรงนี้น่าจะเป็นแก๊งของ FK พี่เอชอบไหมเนี่ย FK เนี่ย
อะไรนะ
ชอบไหม FK เนี่ย
ไม่ผมชอบนู่นเขาเรียกว่า รุ่นแมลงสาบสมัยก่อนเนี่ยนู่น
ไหนเตารีดหรือเปล่าเตารีดหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้ก็ลืมใส่กระโปรงมานะ
นั่น เนี่ยลืมใส่กระโปรงมา
นี่ครับทางนี้ที่บอกว่าเป็น FK นี่ FK หมดเลยนะครับนี่เป็น Civic FK หมดเลย เครื่องนี้ก็แต่งมาหมดแล้ว ออกจากโรงงานนี้มาไม่ถึง200นะแต่ตอนนี้น่าจะ400แล้วนี่เราให้ดูนี่ครับนี่ข้างหลังนี่ก็ มีพริตตี้สวยๆ
คันนี้ลืมใส่ฝากระโปรง
ใช่
หมายถึงรถครับ
นี่ครับใหม่ล่าสุด Civic Type R คนกำลังฮิตเลยตอนนี้เรียกว่าเป็นกระแสมากใช่
ไอเนี่ย
ซึ่ง Honda Thailand ก็เอามานะเอามาเยอะด้วย9คันขายหมดแล้ว
นี่เหรอคันนี้เป็น1 ใน 9เหรอ
คันนี้น่าจะรถเกรราคาเปิดตัว4 ล้านนะ
ไอ้เหี้ย
นี่เรามาเจอคันนี้ครับคันนี้น่าจะมาจากเกาะพะงัน สายเขียว เขาเรียกว่ามีความพยายามมากนะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยยากมากเพราะว่าน่าจะวิ่งได้แค่10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะ
Make 'em fall in love and kiss the swag. Just to have my babies in a Fendi bag. No refund, you can keep the tag. 'Cause I'm a stunner, ain't no wonder why my foes be mad. Hey, make 'em fall in love and kiss the swag. Just to have my babies in a Fendi bag. Stunner, ain't no wonder why my foes be mad. Hey.
ตอนนี้ผมอยู่ที่ AE86 นะครับแฟนๆที่ชื่นชอบ Initial D นะครับผมก็คงจะชอบรถรุ่นนี้คันนี้ restore มาแบบว่าโอ้โหไอตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นเหมือนในการ์ตูนเนี่ยเขาก็ติดมาครบเลยนะครับตอนนี้ผมพาลงมาที่ชั้น 5 นะครับผมก็ลงมาจากชั้น 6 ชั้นหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นอีก feel นึงครับเหมือนกับว่าเนี่ยวันนี้ก็มีมาปาร์ตี้กันมาดื่มมาอะไรกันเอารถมาจอดแล้วก็มาคุยกัน รถชั้นนี้ก็หลากหลายนะครับ ตรงนี้ที่ผมพาเดินมาเนี่ยเป็นโซนของ Honda ครับที่เห็นนี่น่าจะเป็นช่วงในยุคของ90 2000 นะครับนี่ก็
อ่าใช่
เป็น Civic
อีเค
นี่เครื่องก็เป็น Dodge แล้วเป็น twin cam แล้วก็เป็น feel เหมือน Tokyo Drift รถแข่งเพิ่งไปแข่งมาใช่ไหม
เออเหมือนไม่แข่งมา
ไปแข่งที่ไหนอ่ะ
เนี่ยเขา ขึ้นตึกไงเน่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 เปิดเครื่องไม่มีฝาโปร่ง
นี่ก็เป็น E36 นะครับเมื่อกี้เห็นเครื่องแวบๆน่าจะเป็นเครื่อง V8 เอาเครื่อง รถอเมริกันมาใส่ Corvette บรรยากาศดีนะครับแบบจัดได้ดีเลยนะเอนะ
เออโคตรดี
คือแบบว่า
แม่งอยากจะอยู่ญี่ปุ่น
เรียกว่ามันเป็นบรรยากาศใหม่ๆครับที่เกิดขึ้นในกรุงเทพอบอุ่นดีครับสนุกดี ได้ดูอะไรหลายๆแบบรถก็หลากหลาย นี่ Vios 6 NZ ครบทุกสีอะ สีก็ลูกกวาด คนที่มาเนี่ยนะไม่ใช่แค่คนไทยนะ ต่างชาติก็มานะ
ใช่
น่าจะเป็นเพื่อนบ้านอ่ะ นี่
เราทำ
EG แต่หัวใจนี่เป็น K ไปเรียบร้อยแล้วมีการเรียกว่าแข่งขันนะ เอาไฟออกท่อ
แบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
แบบนี้เขาเรียกว่าแสบหู
เออ
<laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศของชั้น 5 นะครับเหลืออีก2ชั้นครับเดี๋ยวพาไปดูชั้น 4 ชั้น 3 ไปเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยๆ
Oh my goddess, yeah, she the hottest. That's plain and simple. I bring on out your Holy Spirit if I bless the temple. I slow it down, speed it. Worship, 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 worship. Body is a temple.
นี่ก็อยู่ที่ชั้น 4 นะครับผมชั้นนี้ก็จะเน้นเรื่องของเครื่องเสียงไว้หน่อย เรียกว่าโจ๊กกันมันเลยตรงนั้นก็มีเปิดคอนเสิร์ตแบบมินิคอนเสิร์ตแบบสนุกสนุกครับ รถก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นรู้สึกชั้นนี้จะคึกคักมากกว่าปกติมากกว่าชั้นอื่น ก็จะมีการเบิ้ลเครื่องกันอยู่รับไป เดี๋ยวไปดูกันนะครับนี่ก็เป็น แก๊งฮอนด้านะครับ รถ เรียกว่า Super Eco ครับ ผู้ชมเพียบบรรยากาศแบบโตเกียวดริฟต์ ก็ตรงนี้ก็ ทำเลียนแบบรถแข่งนะครับกรุ๊ป A กรุ๊ป A อย่างที่บอกครับชั้นนี้ก็จะ โจ๊ะๆหน่อย ด้านหน้ามีเวทีเครื่องเสียง ด้านหลังนี่ก็จะ เป็นเหมือน ครอบครัวครับ กรุ๊ปไหนเข้ามาเขาก็จะจอยกันอยู่
I know you need that, and I supply it. Got that exclusive, and you should try it.
ตอนนี้เราลงมาถึงชั้น 3 ครับผมก็เป็นชั้นสุดท้ายถ้ามาจากข้างล่างก็คือชั้นแรกนะครับผมแต่ผมเดินลงมาจากข้างบนก็เป็นชั้นสุดท้ายแล้วที่ เราจะพามาดูกันนะครับก็แก๊งเซฟิโล A31 นะครับผมผมเห็นแวบๆว่ามีแข่งรถของเล่นนะครับรถที่ปล่อยลงมาจาก ramp นะครับชั้นนี้ก็บรรยากาศสบายๆนะครับ
Now I'ma break it down real simple. If you go inside, she controlling your mental. Damn, it's intense. Flip my world upside down. Fresh Prince. I've been worship, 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 worship. Body is a
เป็นไงครับกับงานรถซิ่งขึ้นตึกนะครับผมจัดขึ้นที่แฟชั่นไอแลนด์รามอินทราผมก็ได้พาไปดูนะครับผมทั้งชั้น 6 ชั้น 5 ชั้น 4 ชั้น 3 ทั้งเครื่องเสียงคนชอบรถเก่าคนชอบรถเขาเรียกว่า custom อะไรเงี้ยนะครับผมก็มีครบมาได้กันทั้งครอบครัวแม่บ้านหรือว่าลูกหลานเนี้ยก็มาได้มีกิจกรรมที่รองรับไม่ใช่ว่าต้องเป็นคนคอคนรักรถอย่างเดียวฝากไว้หน่อยแล้วกันครับผมกับงานรถซิ่งขึ้นตึกครั้งหน้าปีหน้าก็คงจัดขึ้นอีกแล้วยังไงปีหน้าเราก็จะตามมาเก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณได้ชมอย่างแน่นอนครับแล้วก็ฝากไว้หน่อยครับกับ DogBox Channel ใครที่ยังไม่ Subscribe กดไลค์ก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
All my people, no out of towners. Yeah, new whip outside is different. Ask me where to cop it, mind your business. New whip outside, I'm vicious. Ask me where to.